สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วงเช้าๆค่ะทุกคน อันนี้ย้ายบ่อแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาอยู่บ่อที่ ตรงนี้เองปากบ่อนะคะโอ้ยมีคนมาแล้ว ที่เราเคยมาขุดกันนะคะ แล้วก็เอามาถมสระนะคะ อันนี้ถมได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมพ่อคะ
ครับ
ถมได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
วันนี้ชักยาวเหมือนเดิม
ฮะ
ชักยาวเหมือนเดิมนู่นเทที่เดิมนู่นเหรอข้างปั๊มเหรอ
อ้าวเราไม่ได้เท
เออประมาณวันนี้สิบโล
เมื่อวานเป็ด
<laughs> ประมาณแปดตอนนี้สิบ
วันนี้สิบอ้าวลูกว่าแต่เทที่นี่
ได้
รถค่ะรถมาใช่ไปกันเลยวันนี้นะคะ ก็คิดว่าเทตรงนี้ <laughs> ค่ะเราเราก็จะไปเทที่เดิมนะคะทุกคน เทที่เดิม อ่ะ มีเสียก้อมาคนเดียวน้ำกรีนมาคนเดียว เอ๊ะยังมามีมาเลยสิบโลค่ะทุกคนเบาๆ <laughs> สิบโลเบาๆ
สิบโลประมาณ
<laughs> อู้ซอยก็จอไปนะ
เจอทรายนะครับรอบนี้
ใช่
เออ
มาเลยมาเลย
ได้
ป้าหนูเปิดประตูได้ไหมเนี่ยมันจะเข้ารถหนูไหมเนี่ย
ได้อยู่เปิดเลย
เอาใหม่อีฟ
ฮะ
อืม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 เดี๋ยวลงก่อนครับอุ้ยมันจะสูงเนาะรถดำอ่ะ
โอ้ยใจเย็น
ทีเนี้ยรถวิ่งมันมีตัวนี้บอกว่าเหยียบได้แล้วก็อย่าเหยียบแรงมันก็เลยเหยียบลงมาแต่ถ้าคนอื่นใช่ไหมมิ่งก็จะสไลด์ลื่นลงมาอย่างนี้อ๋อปิดง่ายขึ้นนี่หว่าเอาใหม่อีฟเนี่ย
แน่
อืม
อ่ะเทรู้เลยฮะ
ห้าเท่อยู่เลย
พี่ก้อสวัสดีค่ะ
มาละงงดิเมื่อกี้วนเมื่อกี้วนเป็นทางดิ
ไม่พี่เอาแค่ครึ่งเดียวไง ถ้าวนวนเต็มมัน เสียงมันดังไง
ไม่ปกติ
อุ้ยพอพูดเสียงก่อนโอ้ยขอควันออกจากปากเลย
เมื่อกี้วน เมื่อกี้วนกี่วนแต่ อันนี้แต่เองวนค้างจะมาค้างเนี่ย
อ่า
ใช่พี่แซคก็บอกว่าอ๋อวนวนแบบอันนี้นี้ที่หนูทำรูปให้พ่อดู
คันคันเก่าพ่อวนเต็มไง
ใช่ไหม
วนออกไปนู่นออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่แล้วมาออกนี่มันเสียงดังมากเกินไป
ไม่ พี่โน่
ใช่
โอ้ยล็อกกี้อะ
ใช่ วน
พี่โน่เอ็มมาวนไม่ต้องวนเต็มก็ได้
วนวนยาวถ้าวนถ้าวนเกินสามเมตรอ่ะมันจะเสียงดังมากเลยนะรถเปล่าไม่เสียงดังแต่ถ้าวนประมาณสองเมตรกว่าเนี่ย
อ๋อ
มันจะเสียงไม่ค่อยดังมันจะรถ
เหมือนอันนี้ไง
ใช่ถ้าไม่เบิ้ลมันจะเสียงไม่ดัง
ค่ะ
นอกจากหนัก แล้วก็ออกยากๆมันถึงจะเสียง
เฮ้ยแต่คันเก่าพ่อวนขนาดนั้นเลยเหรอ
วนคันเก่าวนวนหกเมตรอ่ะ
โอ้
วนหกเมตรตัวนี้เสียงมันดังครับ
หกเมตร ไปรถเปล่าก็เสียงดังใช่ไหม
ครับ
พวกเม็ดเม็ดปิงลำ
<laughs> ตัวแรกพี่จะบอกว่ารู้ว่าจะวนแบบนี้
อ๋อไม่ครับ
ก็เลย ป้าควันออกจากปากอ่ะ
ถ้าเราจะปากเลย
ใช่
ดักเรื่องเยอะนอกกระดาษ
ฮะ
มันหนาวอ่ะ
โอ้ โอ้นี่ได้ย่างหนูนี่พอดีเลยนี่
<laughs>
หนูย่างเลย
หาหนูจากไหนจ้า
พูดไม่เอามาให้สักทีหน่อยคนอยากกินเลย
เออ ย่างหนูย่างหนู
ในกล้องไม่เห็นอ่ะ ในกล้องไม่เห็นอ่ะ
เอ้า ช่างเขียวมาจากกรีดยางนะ แล้วก็ออกมานี่เลยยังไม่ได้นอนนะ
อ้าว
สุดยอดไหม
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน แต่กินข้าวเช้าแล้วใช่ไหม อ๋อ
<laughs>
ลูกกินข้าวแกกี่โมงตีห้า โอ้
เออ
กินข้าวเช้าตีห้านะช่างเขียวนะ
มือบ้านมือสบายดึก
โอ้สุดยอด
มือบ้านมือสบาย
ใครหนาว ใช่ยังไม่มาเลยเอาพี่กรณ์นอนฟ้ารถเหรอคะ
ก็นอนเฝ้ารถเนี่ยเหรอ อ๋อ
มันเลี้ยงรถพุ่งรู้ยังไงไหมมีโทรปราบออนมาดีโบ
นี่สาลูกเดิม
ใช่
สาที่เสร็จไป
นี่ นี่นะคะ สัตว์นี้ทุกคน ตอนแรกอะค่ะเทถมตรงนี้ขนาดตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะไปเทที่เดิมนะคะเปลี่ยนบ่อใหม่ โน
จี
ทุกคนคะมินจะมาบอกเรื่องสำคัญนะคะ
เติม
ตัวนี้
เติม
ปิดได้ปิดนะ
นี่กล้อง
มินถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไง
ไม่ได้ไหน
อันนี้ถามว่าตื่นยังคือยังไม่ได้นอน ควันออกจากไปนี่มันก็จะอยู่เนี่ย ทั้งวัน แต่อย่าไปทำใกล้คนอื่นนะทุกคนเดี๋ยวสลบไม่ได้ <laughs> โอ๊ย สาย นี่จะสาย
ได้จะรู้นี่ ได้มันลืม อืม มันใช่ตะกี้วนตัวเจ๊
ตี
วนตัวเจ๊เจ๊หมดเลย
ตี
กูวนไหนนี่ กูเลยจะออกนะวนไปเลย
โอ้วน วนครั้งลือ วนเลยลือ โยกแค่ สามเมตรสองเมตรแปดสิบเลย
รถนี้เราจะเอาให้ติดอินไซด์เขาดู
นู พ่อ
จะติดอินไซด์
ทุกคนท่อนี้ก็สงสัยไม่หายนะฮะท่อพักอะไรอย่างงี้ ทำไมท่อมันขี้สงสัยจังเลยอ่ะ
ทำไม
ถามอยู่อย่างนั้นเลยฮะท่อพัก
อ๋อ
สงสัยสงสัย
ฮะมาปู
ครับ
เมียว โอ้เมียว มันเคยรวนมาไงเนี่ย
ชื่อก็คล้ายๆกันอีกเลย
แถวบ้านเราจะใช้ สองยี่ห้อนะส่วนมาก
คือ
ก็พักก็ฮะมาปูกับจตุรัส
ใช่ใช่ใช่จัตุรัส
ที่ที่ใช้กันใช้
จตุรัส
แถวบ้านเรา
พี่พี่แม็กมี อ๋อพี่แม็กใช้
เออ
ไอ้แม่เลยจตุรัส
นอกนั้นยี่ห้ออื่นค่ายอื่นก็จะไม่ค่อยได้มา
คันไอ้จะตรงดิ
ท่อ ถ้าใส่แค่ท่อจัตุรัส ก็จะ ได้ยินเสียงไหมไม่ก็เป็นแค่ท่อพัก
ใช่ใส่ท่อพักท่อพักมันจะโล่งขึ้น
นี่เวียมอยู่เหรอ
อ๋อ แล้วพี่แกก็วนท่อ
ครับ
ไทยหนึ่งเอาเวียนเนี่ยไม่บ้านต่างเออแต่ไม่ทัน ไม่ชกชกเฮ้ยสินี่
ใช่ไหม
หน่อยเวียวะมือ
จ้าก่อนเริ่มงานก็อัจจารบีนะจ๊ะ
ก่อนเริ่มงานก็
ใช่อัจจาระบี
จะทำอย่างนี้
ออกกำลังกาย
แมคโครจะต้องอัดทุกวัน
อ๋อ
ถ้าหกล้อเราสองวันอัดที
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็บาดบาดมวยเหรอ
โอเค
บาดบาดมวยนี่
ต้องอัดตรงที่มันเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่สลัก
สลัก
เนี่ยเศษสลัก
เออแล้วแล้วตรงที่แสบสลักหาสลักหาตรงไหนแล้ว
ไม่ใช่
ข้างนี้ด้วย
ไม่ใช่แต่เศษสลักหักนะนี่ช่างเขียวนี่ก็สลักหักนี่วันก่อนนี่
<laughs> ตรงไหนอ่ะ
นี่ หักเลยเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะเนี่ย
หักไปเลยอ่ะ
หักไปเลยครึ่งหนึ่ง
หักครึ่งเลยอ่ะ
ช่างเขียวสลักหักใช่
หักครึ่งเลยเหรอ
ขยะ
หักครึ่งหล่นตรงนี้แหละแต่หาไม่เจอเนี่ย หล่นในบ่อนี่แหละ
อ่ะแล้ว แล้วหัก
ทำเห็นเนาะยังเขียวทำหักแล้วยังเขียวโยนทิ้งเนาะ
อืม
แล้วหัก
ไม่ตู้ต้องประมุยโลได้หุ่นน่ะ
หักแล้วก็
ไส้ทัดอาจารย์อันนี้
เปลี่ยนใหม่
เออจะ
อุ้ยแล้วมันหักแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะ
หักก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ ยังใช้ได้
โอ้ยเช้าหมอกหมอกเยอะมากเลย
อ๋อ อันนี้เลยเหรอมันใหญ่มากเลยนะพ่อ
ครับ
เนี่ย
ครับ
หักได้จังแล้ว
มันก็
ตามกาลเวลามัน
ตามกาลเวลาของมัน
อ๋อ และสเซปสลักหักก็หักตรงนี้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
นานๆทีกว่าจะหัก
อ๋อนาเดียมาแล้ว
อาปักอยู่ไม่เด้ลงมาเตอ
อ๋อ
เขาขี่พิกอัพมาพ่อเขามัดเปลนอนนี่ ลูกอื่นไม่นอนกับปิกอัพเด้นู่นเราสมมติเด้ลงมา
เออกินไม่ได้ต้องก้น
เปิด
หนาวหนาวอ่ะ
ป้าปักทูโว
มาแล้วค่ะเจดี
ป้าปักทูโวเนาะ
อัจจารบีนะ เขาบอกว่ารถแมคโครอัดทุกวัน ส่วนรถดัมสองวันครั้งนะคะทุกคน อืม โอเค
ยับออกทางมาพี่เดี๋ยวรถน้ำมันมา รถน้ำมัน
นี่เจ้าขี่มาเทียบกับ นั่นไหมรถน้ำมันเข้ามาแล้วนั่นไหมเอารถออกมา
อ๋อ
เอ้เจ้านี่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เดาดินทรายดิ
เมื่อนี้มีการเดาดินทรายแน่นอนแหละ
ไม่เดาหรอกถ้าว่าเอาปลาเอาปลาเปิดออกทางนี้เลย
นั่นปะ ออกทางนี้เลยวะ
เปิด
โอ้
กันลงทางนี้นี่
ลงในเต้า
อ่าปาตุงมาแล้ว
ว่าเราเนี่ยน่ะ
เดาอะไรพี่เมียวมาเมื่อกี้ยังเดาเลย
เออ
ก็จักบ่เดาเนาะ
ไปอีก ลองร็อกกี้จ่อโมวะ
เยอะรอกี้จัง
ร็อกกี้ลงมานี่
ล็อกกี้อันนี้โรย
แน่นอน
<laughs>
โอ้
อะไรในสลักหายอีกแล้ว
แดด ฮะ
รถน้ำมัน
มาพักเนี่ย
บ้านเดียว
แป๊บแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
แบบสุดๆเลยป่ะ
ไปสุดๆบอค่ะ
โอ้ยไปตาย แป๊บเลย
สวัสดีค่ะ
จัดการเองได้หมด
โอ้มาแต่เช้าเลย
การเองเลย
ไปจนงงเนาะเอามาแต่แรกคือจังบ่เห็นวนว่ะ
ฮะ ก็ดิ
มาเมื่อนี้เห็นวนว่ะ
อ๋อวนท่อ ออกทำไมตรงนั้น
ก็ว่าสิใส่อันก๋วยเตี๋ยวคือเจ้าหั่นแหล้ว ออกมาตรงนั้นแล้ว
ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบเลย
ดัดดัดเท่าไหร่จ้ะ
นัดมันเอา สามเมตรมันเอา
แปด ร้อย
แปดร้อย
อ๋อเราเราวัดไปให้เขาแล้ว
ไม่ไปหาผม
ครับให้เขาดัดมาให้เลย
ก็ให้
ฮะ
อ๋อ
ไม่ไปหาผมไปหาเพื่อนผมอยู่
บ่
ร้านถนนน้อยเนี่ยร้านดัดตู้เหล็กเนี่ย
มัน
อ๋อ
ยี่ ดัดไม่ได้หรอกอันนั้นน่ะ
นี่ดูไม่ได้อุ้ย
มันนั่น
เอ๊ะอันนี้เขาเขาทำท่อโดยเฉพาะเนาะ
เขามีเครื่องวนเลย
อันซื้อเซ็นมาถือกูนั่นเด้
เขา เขา
อ๋อ
ครับก็เซ็นละสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
ซื้อยกเส้นเลย
อ๋อ
เอออันนี้เขาซื้อเป็นกิโลเนาะ
อ๋อ
ครึ่งเซนเนาะ
อ๋อ
ขายเป็นกิโล
ไอ้ไอ้
กิโลละ
กิโลละห้าสิบบาท
มันโยกตะไซหนู
อ๋อ
เอาเป็นเซนเซนละสี่ร้อย้
เฮ ย เดี๋ยววนวนวนดังดังยังไงอ่ะ
<laughs>
ดัง
บ่
มัน
แป๊ดแป๊ดเหรอ
ดังคือเก่าได้หรอปะ
ไม่ดังค่ะ
บ่
มันดังคือเก่า
อืม
แต่ว่ามันจิ คันมันหนักมันถึงจะดังในจังหน่อยเอาเอา
เอาให้มันเงียบๆหน่อย
น้อยๆนะ
ต้องตรอมเต็กหรือ
รอบก้อนนี่มัน
ต้อง ไม่เวเวบะกระตรอมจึงแต่
ฟังเสียงนะปะ
ฮะ
ฟังเสียงนะ
มันไม่ดื้อ
เสียงดีอยากวนละ
จะต้อง
ดีอยากวน
รอบก้อนมันนั่น
เร็ว
ต้อง
อ๋อ
ตอนผมพ่นเต็มอ่ะตอนนั้นผมพ่นหกเมตรเนาะ
ตรอมเต็ก
บ่
เสียงมันดังแห้งผมเนาะ
เออ
อันนี้เลยตัดมาสามเมตร
เคยขนาดอ้ามเลย
จำไอ้
อ๋อ
โรคเลย
พ่อจับเกียร์ดูแล้วนะ
เนาะ
จับเกียร์เบิ้ง
ฮีโน่วนนิดเดียวมันก็ดังแล้วฮีโน่
โอ้ย รถยังว่าหนัก
รถยังว่าหนักแต่ยังว่าต้องตรอมเต็ก
เออ
<laughs>
อันรถเบามัน
เออรถหนักเนี่ยรถหนักละแปรแต่
แห้ง โอ้ลั่นเลย
เดียวคิดว่าไม่ดังได้เลย
ขนาดเท่านี้เท่านี้
อันรถเบามัน
มันบ่แน่น บ่คะแนนบ่
โอ้แต่รถแต่รถ
มันหัดมันยาวโพดบ่
อันนั้น ใช่มันยาวแล้วมันก็อันนี้ไง
เสียงดังไกลๆก็ต้องไปหัดอีก
ต้องหาอีก
ครับ
มันก็ให้
ครับ
พอแล้วถ้าใส่อันก๋วยเตี๋ยวเราเขาต่อกันเลยใช่ไหม
ฮะ
ถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
อันนี้
ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ไปดูเด้อ
ใช่ใส่ตรงไหน
พี่เมียว
ฮะ
ไปดูใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวรถหนักเจอดินหนืดเลย
แม่นบ่ใส่หม้อนี่แหละ
<laughs> ใส่ตรงนี้
ที่ใส่คือของประตุงน่ะอยู่ในของพี่แซกอยู่นั่นน่ะ
อ๋อมันต่อ พ่อ พ่ออยากได้ท่ออันเล็กๆหลายๆอันหรืออันเท่าอันเนี้ยแต่หนูอยากหนูอยากได้เล็กๆมากเลย
อ๋อ มันมีมันมีสี่ห้าหกนิ้วห้าหกนิ้วหก
บอ
เจ็ดนิ้ว
ขอสิใส่คือของ
ฮะ
เกาะบ่เกาะอันนี้
ของพี่เกาะใหญ่ได้ล่ะยี่สิบนิ้วคนละมั้ง
อ้าวบ่ อันนี้บ่ ถ้าพ่อดูคลิปนี้นะคะ ก็อยากได้อันน้อยๆเด้ออันน้อยๆสักสามสี่ห้าอันก็ มาได้พอนะก็โอเคค่ะ ไม่ได้อยากได้เลยนะ ไม่ได้อยากได้เลยหนูไม่ได้อยากได้เลย โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้อยากได้เลยนะ
โอ้ถ้าเป็ด